กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมหกสี่นะครับ หกเทพนะครับ ให้สามตัวมานะครับ หกหนึ่งสอง หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งเก้า ห้าแปดสอง ห้าแปดสี่ ห้าแปดเก้านะครับ เด่นหกวิ่งหกเลยนะครับ ลองครับ ลองให้หลักห้านะครับ สองตัวบนล่างเลยนะครับ แรงเป็นไฟละลายความจนนะครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดเก้านะครับ หกชุดเทพนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สองพฤษภาคมนี้นะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ แอท เจ พี นะครับ ให้มานะครับ ให้หลักสอง หลักสี่ หลักห้านะครับ สองหก สี่หก ห้าหก สองสอง สี่สอง ห้าสอง ห้าหก นะครับ เน้นนะครับ เน้นหกสองนะครับ หลักสอง หลักสี่ หลักห้า สองสาม สี่สาม ห้าสาม สามเก้า สองเก้า สี่เก้า ห้าเก้า นะครับ ล่างนะครับ เจ พี นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมหกสี่นะครับ ชุดสามตัวบนตรงนะครับ แต้มเด่นนะครับ แอดสอเมืองชัยนะครับ แต้มแปดนะครับ แปดเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดสี่ หกเจ็ดห้า สี่เจ็ดเจ็ด หกเจ็ดเก้า เจ็ดแปดสาม หกแปดสี่ ห้าแปดห้า สามแปดเจ็ด หนึ่งแปดเก้า ห้าศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่ สามศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เก้า สี่หนึ่งสาม สามหนึ่งสี่ สองหนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดสอเมืองชัยนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สองพฤษภาคมนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ สวัสดีครับ